สบายดีทุกคน มื้อนี้วันที่สามปีสองพันยี่สิบหกสบายดีปีใหม่ทุกคนอ่ามื้อนี้สิพามาเบิ่ง ยางที่ปลูกอ่า ปีนี้ลงกล้าเบี้ยยางกล้าเบี้ยยางเท่าไหร่เนาะ จักสวน แต่ก็ลงบ่หลายดอก เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะอันนี้ยางบัดดิ้งอ่ะปีนี้เฮ็ดปีแรกเนาะแต่ ยังบ่มีความรู้หยังแต่ก็ศึกษามาแล้วก็ได้บทเรียนแล้วปีนี้ว่าเฮ็ดแนวใดแนวใด มันก็ยังมีตัวผิดพลาดอยู่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ก็ลง ลงไว้ก็ ประมาณน่ะ แปดเก้าพันนี่แหละในไหนา นี่ อีก อีกสองเดือนก็น่าจะพอติด นะ ยางบัดดิ้ง เออบ่เคยบ่เคยเฮ็ดเนาะ แล้วก็ตัวที่มันตายมันหยังก็ สามใหม่ก็บ่คืนเนาะได้บทเรียนแล้วว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดอ่า ที่บ่ได้ลงคลิปเอ่อช่วงนี้ก็ เฮ็ดนาเนาะ นาบ้านบ้านเฮ็ดนาแซงเอ่อนาแล้งหั้นล่ะ ก็เลย ใช้เวลาไปโดนก็เลยบ่ได้ค่อยลงคลิปแล้วก็ ช่วงปีใหม่นี่ก็มีงานดองในบ้านเนาะก็เลยงานดองพี่น้องหั้นล่ะก็เลย ไปช่วยเออก็เลยบ่ได้ลงคลิปนะ โอ้แดดร้อนบรรยากาศลมเย็นๆมื้อนี้อุณหภูมิประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศาละ โอ้แดดร้อนแดดร้อน บรรยากาศลมๆ นี่คือทุ่งนาเนาะ นะข้าวกำลังเกิด นาก็บ่หลายดอก ประมาณ แปด แปดพันเก้าพันตะเม็ดนี่ล่ะอ่า นี่ข้าวกำลังเกิด เดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่สวนอยู่ที่ปลูกไว้ทุ่งนา ตอนนี้ก็ มาฮอดแล้วเนาะนี่นาบึง นาตัวนี้จะเฮ็ดก่อน เพราะว่ามันอยู่ อยู่โล่งแล้วก็ เวลาเอาน้ำมามันจะท่วมเนาะ ท่วม นี่เขาก็งามเลย ก็ได้มาสามนี่มาเลาะสามอยู่สองสามมื้อ หลายมื้อเติบ เขากำลังงาม นะสวนยางอยู่นะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะเอ้ ตอนนี้ปลูกไว้ สักปลูกได้จักเดือนนะ สามเดือนมันขาดน้ำช่วงหนึ่ง ถ้าบ่มีน้ำนาแล้งมานี่ก็บ่มีน้ำชลประทานมานี่ก็บ่ได้ ตายเบิด ตัวนั้นได้ประมาณสี่ประมาณห้าเดือนตัวนั้นกับตัวนี้ ปลูกพร้อมกัน ลมลมลม นี่ พันธุ์ปลูกไว้อ้อมเลยอ้อมหัว อ้อมหัวนะปลูกไว้ปลูกไป อู้ ผักหนอก <coughs> บ้านข่อยเอิ้นผักหนอกอันนี้ใบบัวบก นี่ใส่ปุ๋ยอยู่ นี่มันก็สิพอ สิพอติดแล้วนี่เนาะ ต้นใหญ่ๆ อืม ใหญ่เลยเด้นี่ มันมีเป็นบางต้น มีจักสัตว์ละหนึ่งสองสามสี่สัตว์ที่ อ่าอ่า ปลูกได้ประมาณห้าเดือนปลาย มันมาแล้งช่วงหนึ่งอะแล้งเป็นเดือนพุ่นละบ่ได้ใส่น้ำมัน นี่ก็พันธุ์ ปลูกไว้เลยเนาะ ปลูกไว้อ้อมหัวไปเลยนี่ พันธุ์ เออ ใบโลนใบหยังไปเบิดแล้วยามนี่ ยามใบไม้โลนใบไม้ปลง ใบไม้โลนแล้วก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ปลง นะ มันจะ มันจะมีแหนง ออกแหนง นี่ นะ ออกแหนง อ้าวบ่เห็น เนี่ย อ่าตัวนี้จงไว้เนาะจงไว้ใหญ่เลย เอาไว้กรีด อ่า ลม ลมมากัน ว่าอยากได้ไม้มาใส่อยู่สั่งไม้มาอยู่แต่ก็ เอาแบบนี้ก็เฮ็ดคลิปได้คือกัน มันบ่ทันได้มีอิหยัง ตาเบิ่งก่อน ผู้ติดตามหลายจังสิสั่งมาเนาะ นี่ <coughs> ตัวนี้ก็ปลูกไว้ อ่า นี่ก็สามปี สามปีแล้ว ปลูกไว้เสียไว้กรีดนะ ไว้กรีดพอได้มี ว่างๆพอได้มาเลาะกรีดปลูกทดลองเบิ่งว่า เจ้าของเฮ็ดเอ่อพันธุ์ยาง บ่มียางไว้กรีดอ่า ว่าต้นมันใหญ่มันก็ใหญ่เนาะ นี่ ต้นนั้นน่าจะ <laughs> ใบโลน นี่คือพันธุ์เอาไว้ ได้เบิด โอ้ใบโลนตรงปลาย ใหญ่ โอ้โห เนี่ยส่วนนี้ส่วนนี้ก็ปลูก ปลูกไว้พร้อมกัน ปลูกพร้อมกันกับตัวนี้ กะ ต้นกะเอาไว้ติดอ่า ก็มีอยู่ทั้งคนมันใหญ่ นะก็ใหญ่คือกัน สำนี้ก็ติดได้แล้วแต่ว่ามันยังหนาวถ้ามันเลือกเลือกติดนี่ได้เลย มันแดงมันขึ้นโคนละ ขึ้นโคนละขึ้นโคนละติดได้แต่ว่ามัน มันน้อยพอดีขี้ข้าน เลือกติดอ่ะนี่ก็คือพันธุ์ พันธุ์ที่ปลูกไว้ มี สองห้าหนึ่งเนาะ ออกแดงหมดยามนี้ สองห้าหนึ่งกับหกศูนย์ศูนย์อยู่นำกันเนี่ยแหละปลูกปนกันเลยมันก็มีเป็นบางโซนอยู่แต่ว่าบางบ่อนมันก็ปนกัน นี่ ปลูกไว้ โอ้งาม นี่ก็มีประมาณสอง สองร้อยมั้งสองร้อยกว่านี่แหละปลูกไว้ พัน พันเทนต้นพันนี่เป็นสิบกว่าปีละ นี่เป็นพันธุ์ที่ เอามาจากพุ่นละ พังงาแต่ก่อนนี่ พ่อกับแม่ ไปทำงาน ไปทำงานอยู่ และพังงาติดตายาง สมัย สมัยนั่นแหละหนีมาก็สมัย สมัยนายกประยุทธ์เอ่อ ลุงลุงตู่ ลุงตู่ขึ้นเป็นนายกมันก็เลยแบบ ได้เฮ็ด เอ็ม โอ ยู อยู่เรื่อยเฮ็ดหยังมันก็ ราคายางมันก็ตกต่ำเนาะช่วงนั้นก็เลยมาเลยก็ พ่อก็เลยได้เอา ยางมาปลูกเลยนะ ช่วงนั้นก็ประมาณปีหยังวะ สองพันสิบสี่เออ นั่นล่ะ เลยมาปลูกก็เลยเฮ็ดยางมา ประมาณนั้นล่ะ ตัวนั้นก็เป็นสองห้าหนึ่งที่ปลูกไว้ ใบโลนว่าต้นนะ แต่แต่นี่มีน้ำหดอยู่มันจะใบบ่โลนเนาะแต่ถ้ายางใหญ่ที่กรีดทั่วไปแล้วมันจะโลนอันนี้ก็โลนเป็นบางต้นใบโลนแล้วก็ปรุงใบ นี่น่าจะโลนเป็นบางต้น โอ้ ใหญ่ไว พวกกรีดแล้วอันนี้ห้าปี โอ้ สองห้าหนึ่งต้นนั้นเป็นหกร้อยหกร้อยก็ใหญ่ไวคือกัน ไม่ต่างกันปลูกพร้อมกัน ที่พวกกรีดแล้ว อันนี้ก็ยาง ติด แล้วก็ถอนออกก็ใบโลน ถอนมาถึงช่วง หน้าหนาวพอดี นี่กิ่งพันธุ์ ต้นที่นี่ก็ใบโลนนะ ใบโลนก็เอาไปติดบ่ได้แล้วแบบนี้บ่เป็นตาติดละ อืมทางนี้ก็เป็นสองห้าหนึ่งปลูกไว้นะ ถึงมันสิหก ก็ไม้ไม้ไผ่ก็ มันก็ขึ้นปกติเลยเนาะก็ขึ้นบ่ได้มีปัญหาหยัง นี่ บางซับต้นไว้บางต้นก็ตัดไว้เฮ็ดพันธุ์ ต้นนี้ก็ปลูกไว้กรีด แต่โดนก็บ่ปลูกฮะก็ปลูกไว้สี่ปีห้าปีเนี่ยห้าปีโอ้ ยังใหญ่ นี่ก็ถ้าให้มันเซาหนาวก็สิน่าจะติดได้อีก เดือนอีกสองเดือนน่าจะติดได้อีกเดือนปลายเนาะมันก็เบิดแล้วหน้าหนาว ปลูกยอดปลูกแหนง ปลูกแหนงก็ถึก นะ ต้นนี้เป็นหกร้อย หกศูนย์ศูนย์ ต้นใหญ่คือกันมันก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะ อืม เป็นใหญ่ อีกปีสองปีก็น่าจะกินได้อีกสองปี กินได้ นี่ตัดเห็ดพันธุ์ ตัดยอดนั่นแหนงขึ้นก็ถึก มีต้นกล้วยมีหยังปลูกงำกันไป ต้นนี้มันบ่ใหญ่ต้น ต้นกล้วยยำงำกล้วยงำ นี่ นี่ต้นนี้กรีดได้เลยแหละ ต้นนี้นี่อายุหลายสุด ห้าปีหกปีสิเข้าหกปีเลยนี่ต้นนี้ อ่า ยังใหญ่หกร้อยเลย นี่ก็มีพันธุ์ปลูกอ้อมไปเลย ตัวนี้ปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์ใหม่เนาะตัวนี้ นี่ เนาะ ปลูกไว้หาเดือนปลายเนาะนี่กัน มันก็แล้งช่วงหนึ่งถ้าก็เริ่มออกยอดฮะ แล้งขาดไปเป็นเดือน แล้งน้ำ เดี๋ยวจังหน่อย ก็พอตัดยอดให้แหนงมันปรุงแล้วก็ไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ นี่ ต้นนี้น่าจะพอตัดได้แหละ ถ้าใบเต็มแล้วก็ยอดมันเตรียมสิออก เราก็ตัด ตัดนี้ จงไว้จักสี่ สี่ สี่ก้านใบนี่แหละ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเต็มแล้วเราก็ตัด ยอดมันพร้อมปลอแล้วเราก็ตัดแล้วมันก็แตกแหนงขึ้น นี่มันก็มีบางต้น ต้นที่ใหญ่ โอ้ สัตว์ยังกระโดดแท้ ฮัด เกินไปละ อ่า ทุกอย่างเป็น พ่อจัดการให้เบิดนะ พ่อดุใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย รดน้ำ นี่ก็มีใบบัวบกหลายแท้วะ เต็มเลยนี่ ถึกน้ำเขียวกึบ นี่ก็ปลูกไว้ จักเท่าไหร่วะนี่ นะ มีสองห้าหนึ่งมาปลูกนำกันเลย แต่สองห้าหนึ่งมันพาวยันผลเบิดปะแล้วก็เลยเอา เอาต้นที่มันกำลังออกมาปลูกมันก็เลยบ่ใหญ่ เป็นการผิดพลาด ต้นที่มันกำลังออก ออกแหนงมาปลูกผิดพลาดเลย ก็เลยบ่ใหญ่ ก็เป็นแบบนี้ คือหกร้อยแล้วมันใบเต็มพร้อมปลูกเอามาปลูกก็เลยใหญ่ เอ่อ มาฮอดแล้วสวนนี้ สวนนี้ก็เป็นสวนเช่าเนาะ เช่าหรือว่านั่นล่ะ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยให้ปลูกยาง ก็เลย เออ มาปลูก มันเกิดบ่หลายนี่ ปลูกหล้า ตัวนี้ก็ยังได้มาสามทางกลาง แต่เอามาสามอีก นี่ก็คายแน่มาถึกน้ำละ มีน้ำหดอันนี้ ได้น้ำ ได้น้ำนาแซงมาหดละ เขียว มาเบิ่งทางที่มันบ่เกิด ทางที่บ่เกิดคือนี่ละแปน ทางนี้บ่เกิดเลย มาสามก็บ่ขึ้น เบิดแล้วบ่มีน้ำหด ก็เลยบ่ขึ้น ขึ้นอยู่พอแต่มันยองบ่แยงนะ กำลังขึ้น นี่ฮะก็เริ่มสับสอง ส่วนนี้บ่หลายได้แต่ครึ่งเดียว ได้แต่ครึ่งทั้งนั้น จักสิเป็นแนวใดราคายางปีนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็คนต้องการขนาดปีต่อไปยันจักสิเป็นแนวใดแหละ หมู่ปลูกเบิดแล้วยันราคายางตกอยู่ ยังมีอีกสวนหนึ่งเนาะแต่ว่า สวนนั้นเป็น ของอ้ายเฮ็ดนำกันแล้วก็ยังมีสวนน้อยหนึ่ง เราสิพาไปเบิ่งเนาะ แหมมาฮอดอีกแล้วสวนหนึ่ง สวนนี้ก็เนื้อที่น้อยหนึ่ง <laughs> ได้บ่อนละ บ่อนละน้อยหลาย แหมตัวนี้ก็ปลูกใหม่ ตัวนี้น้ำใกล้น้ำแน่มันมีหนองสระอยู่ หนองสระอยู่พุ่นก็เลยดูดมากับ ใกล้ทาง เอาน้ำมาหดได้ง่าย นะ ทำอิฐว่าสิบ่ปลูกว่า มาละล่าพัด ราคายางคนถามหลายแต่ก็เลยเอามาปลูกอีกอ่า ตัวนี้ ตัวนี้ล่ะ เป็นของป้าเนาะตัวนี้ก็เลยเฮ็ดเฮ็ดนำกันเคยหนึ่ง ปลูกนำกันเวลาแบ่งคนละครึ่งตัวนี้ก็ เนี่ย ใกล้สิพอตัดไปเฮ็ดพันธุ์แล้ว ตัวนี้ปลูกไว้เลยนี่ ปลูกไว้กรีดสองพันหนึ่ง นะ ออกแหนงแล้ว ถึงน้ำออกแหนง นี่ไว้เฮ็ดพันธุ์ จะปลูกอ้อมเลยเนาะแต่ละสวน พ่ออีพ่อเป็นคนจัดการเลยปลูกอย่างเนี้ย โอ้ สูงต้นนั้น นี่ครบอายุแล้วมั้งครบอายุปีหนึ่ง โอ้ย ต้นยังใหญ่สองพันหนึ่ง ใหญ่ส่ำใด กำ กำเกือบหุบ อ่ะ ตัวนี้เป็นหกร้อยนะ หกร้อย ปลูกไว้ นี่เป็นสามเก้าศูนย์สี่นี่เบิ่งที่ เบิ่งที่ ใบเบิ่งที่ยอด เบิ่ง <laughs> วิธีเบิ่งสามเก้าศูนย์สี่เบิ่งที่ยอดนี่มันจะออกดำดำ ดำดำนะ อ่ะ ออกแดงก็ถึก ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นนั่น เพิ่นสิเปลี่ยนเป็นสามเก้าศูนย์สี่เนาะ ติด นี่ นี่ก็ว่าเห็ดพันธุ์ตัวนี้ก็เป็นสามเก้าศูนย์สี่ เพิ่นแต่งยอดไว้แล้วนี่ ปลูกไว้บ่หลาย จัดการเองนี่ ตัดไปสุดก่อน ตายไปสอง ตัดไป ตัดไปติด สามเก้าศูนย์สี่ ตัดแล้วตาย นี่ก็เกือบบ่รอดหมอนี่ ได้หลายต้นอยู่เด้สามเก้าศูนย์สี่ นี่ยอดออกมาเว้ย สามเก้าศูนย์สี่มันจะเป็นต้นแบบนี้ล่ะ ปลาย เงา โทกันเลย <laughs> เงาไปตัวนี้เป็น ไฟรอบนี่จูด จูดหน้า จูด ตอกเฟือง เสียดหน้าก็เลยไฟรอบใบโหลน ถึงอายเดะอาย อายไฟซื่อ นี่เราจะปลูกอ้อมแต่ละสวน ถ้าปลูกขนาดเลย ปลูกสวนใดแล้วก็ปลูก รดน้ำใส่ปุ๋ย นี่ก็สามเก้าศูนย์สี่เบิ่งยอด ยอดดำๆ ถั่วยังออกมาอยู่เลย เอ้ย เนี่ย แล้วมันนี่เราก็ปลูกเบิด อ้อมหัว ปลูกให้ผ่านตัดยอดไปแล้ว อ้อมไปหันก็ ตัวนี้อีกส่วนหนึ่งเนาะ นี่ก็ปลูกไว้ พื้นที่หน่อยๆบ่สนปลูกอย่างเดียว เพราะมีแต่บ่อนปลูก พอมี บ่อนให้ปลูกมันก็ลงทุนไปหลายอยู่ปีนี้ ลงทุนนำนายยาง ก็คือเป็นนั่นแหละ เดือนเจ็ดเดือนแปดสิมามันสิเป็นจั่งใดราคาคือสิคือปีนี้อยู่บ่ ก็สิประมาณนี้เนาะยาง ลงกล้าเบี้ยปีนี้ กล้า ไปติดน่ะ สิเป็นจั่งใด ราคาสิเป็นจั่งใด ก็สิมีประมาณนี้เนาะคลิปนี้พามาเบิ่งสวนยาง